สวัสดีครับทุกคน เออเรามาด้วยมาพูดถึงเรื่อง เอ่อในแต่ละวันนะครับที่ นักดนตรี หรือนักร้องกลางคืนนะครับ เขาทำงานทำมาหากินกันแบบไหนแล้วตื่นเวลา กี่โมงกี่ยามกันแน่นะครับ แล้วผมก็ทดสอบโดยการที่แบบว่า เอาแคลมป์แบบสุญญากาศมาใส่กับกล้อง เอ่อ mirrorless full frame ซึ่งกล้อง mirrorless full frame นี่มัน มีน้ำหนักเยอะมากนะครับ ผมว่า เมื่อรอบก่อนเนี่ยผมเอา ผมยืมกล้องของ คุณแจ็คนะฮะมือคีย์บอร์ดของผมเองนี่แหละ นะครับของวงคุณช้างแบนด์นะครับ ถ่าย แบบ long play แบบยาวๆตอนที่เรากำลังเล่นดนตรีอยู่ นะ วันนั้นน่าจะเล่นอยู่ที่ร้าน วันนั้นเล่นอยู่ที่ร้านแซบอินดี้สาขา Crystal Design นะครับ ก็คือ ซี ดี ซี นั่นแหละที่เลียบด่วนนะครับ <coughs> ถ้าใครแบบว่างๆนะครับวันอังคารนะครับก็ไปเจอกับพวกเราได้นะครับ ก็ยืมกล้อง Osmo เป็น Action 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 สี่นะครับของแจ็คนะครับ มาใช้ก็เลยติดเมมมาด้วยเพราะว่าเอามาตัดต่อนะ อันนี้ก็เลยว่าจะเอาแคมเอาตัว เมมนี้ไปคืนเขานะ แต่ว่าเย็นนี้ก็ต้องเจอกันอีก <laughs> เย็นนี้ก็เล่นกันด้วยกันอีกทั้งหมดสามรอบนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับวันนี้วันศุกร์แล้วเป็นวันศุกร์เอ้ยวันนี้เป็นวันเสาร์โอ้โหเอ้ยวันนี้วันเสาร์นะครับเล่นทั้งหมดสามรอบผมจะเล่นอยู่ที่ชงเจริญคริสตัลพาร์คนะครับเลียบด่วนหนึ่งที่แล้วก็ไปชงเจริญที่เดอะพาร์คนะครับเดอะพาร์คที่อยู่ตรง เอ่อ อยู่ติดกันกับศูนย์สิริกิติ์นะครับหรือแยกคลองเตยนั่นเองนะครับ อืม แล้วก็ที่สุดท้ายนี่จะเป็น The Garrison นะครับ Garrison นี่ก็ เป็นเพลงที่แบบว่าเอ่อเขา brief มาว่าเราจะต้องร้องเพลงที่ ลูกค้าในร้านร้องตามได้ทุกเพลงนะครับอันนี้คือ brief <laughs> เพราะวันนั้นมันแน่นอนครับวันนี้ไปเจอกัน แล้วก็วันนี้เนี่ย อากาศในวันนี้ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาก เหมือนฝนจะตกหนักนะครับ แล้วคืนนี้ก็เป็นวันที่เล่นดนตรีเสร็จปุ๊บ ตื่นเช้ามาก็คืออาจจะต้องไปทำบุญวันวิสาขบูชากันนะครับ <laughs> อืม มาดูกันว่าแบบมันกล้องมันสั่นมากน้อยแค่ไหน ถ้ามันสั่นมากเราก็ต้องเปิด ไอ เอส นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเป็น เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็น stabilizer ที่แบบเป็นดิจิตอลอยู่ในตัว ของกล้องนะครับ ตอนนี้ผมใช้กล้อง ยี่ห้อ Canon นะครับ รุ่น อาร์ พี นะครับ แล้วก็ธีมของเขาเป็น Gold ก็คือมันจะเป็นออกเป็นสีแบบคลาสสิกนะครับ ซึ่งตอนนั้นเป็นโอลิมปิกญี่ปุ่น แล้วเราก็ได้ตัวนี้มา ซึ่งดีโชคดีมาก แล้วจริงๆแล้วเวลาถ้าอยากจะได้ตัวนี้จะต้องแบบสั่งมาจากญี่ปุ่นนะฮะ แต่วันนั้นโชคดีมากจริงๆฮะ ไม่ได้มา มีร้านที่แบบว่าเขามีพอดีในร้านนะ อยู่ที่ฟอร์จูน กล้องตัวนี้ก็ใช้มาประมาณแบบ สี่ปีกว่าๆแล้ว จะห้า เอ่อ สี่ อ่า สามจะสี่ปีแล้ว สี่ปีไป เออ สี่ปี เดี๋ยวเราจะเอากล้องไปให้ คุณแจ็คนะครับ เอาเมมกล้อง เดี๋ยวเราจะเอาเมมกล้องไปให้คุณแจ็คนะครับ เผื่อว่าเขาช่วงนี้เขากำลังลุยทำ คอนเทนต์แบบ เป็นแบบ everyday ของเขา เป็น routine ของเขา นะครับ เป็น vlog แบบทุกวันของเขานะครับ <coughs> เพราะว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้มันก็คือ เมมกล้องนั่นเองนะครับ แล้วเมมกล้องเนี่ย ถ้าใครที่ยังแบบไม่ที่เป็นแบบสายเริ่มต้นนะฮะ ผมจะบอกจะแนะนำเลยว่า คุณควรจะต้องใช้เมมกล้องที่เหมาะสมกับการใช้งาน เช่น คุณจะถ่ายวิดีโอยาวๆแบบ โฟร์ เค คุณต้องใช้การ์ดแบบรุ่นไหน เบอร์อะไร อะไรอย่างนี้นะครับ นี่จะเป็นแบบ คลิปแบบลองๆยาวๆนะ ไม่ได้ตัด <laughs> ผมชอบคอนเซปต์ของ พี่คนหนึ่งที่อยู่ใน YouTube นี่แหละ เป็นยูทูบเบอร์นะ ซึ่งเขาก็แบบมี กิมมิคนี้มาว่าแบบเออ ลองถ่าย คลิป ลองทำคลิป vlog ที่ไม่ต้องเอ่อตัดดู มันจะเป็นยังไง อย่างนี้นะฮะ ไป โอเค งั้นเดี๋ยวไปเจอ เนี่ยมันก็ต้องตัดแล้วใช่ปะ <laughs> แต่ลองยาวๆดูไหมอ่ะเดี๋ยวลองยาวๆดู เดี๋ยวลองยาวๆดู ลองยาวๆดูไปยังไงดีวะ เอาแม่งเอาไปทั้งแคมป์นี่แหละ เออ เอาไปแม่งทั้งแคมป์นี่แหละ <laughs> อืม โอเค หาเรื่องออกจากบ้านครับไม่ได้บอกก่อนด้วย โอ้แสง โหดมาก เราไม่เอาออโต้ เดี๋ยวเข้าไปข้างในภายในนี่มันก็จะแบบ อ่าโอเค ไม่ตัดไม่ตัด บอกไม่ตัดคือไม่ตัดไม่โกง เนี่ย ก็จะลด ได้เลนส์มาใหม่ด้วยแหละเลนส์ยี่สิบแปดนะ ยี่สิบแปด มิลลิเมตร ยี่สิบแปด มอมอนะครับตัวนี้ อ่ะพอเข้ามาใน ตึกมันก็จะมืดหน่อยนะครับ เหลือสักร้อยพอ มาในตึกก็จะมืดๆ นี่ เพิ่ม ไอ เอส โอ นี่ ก๊อกก๊อกก๊อกอยู่บ่ ไม่อยู่ อ๋ออยู่ ใส่ผู้บ่าวอยู่บ่ เอาเมมมาให้ โอ้ ไม่ได้ไปไหน กูหาเรื่องออกมาถ่ายแบบบอกยาวๆเฉย
เออเรื่องจากบ้าน
เล่นใหม่เล่นใหม่
Hey, you got me,
โอ้ยมืดมืดมืด
yeah.
อะไรนะ ไปแล้ว เออมันก็ได้อยู่นะ นี่ นี่นะ เดี๋ยวไปเจอแสงข้างนอกอีก หนักขึ้นอีกนี้ ครับ อ่ะแสงเริ่มหนักขึ้น เออ นี่แบบยาวๆนะ นี่ผมก็ไม่ได้เปิดกันสั่นเลยนะครับ โอ้ ไปเดินเล่นหน่อยไป คุณแจ็คเขาแนะนำสวนหน้าคอนโดเขานะครับเป็นเอ่อ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นสวน ของที่เนี่ย มาดูนะ นี่ อ่า นี่ครับสวนสาธารณะวังทอง สองนะครับ เพราะว่าวังทองหนึ่งจะต้องเดินไปอีกนิดหนึ่งนะครับ นี่ สวยงามดีนะครับ อ่ะ บอกยาวๆก็คือบอกยาวๆนะครับ ไม่โกง บรรยากาศดี อ่ะ เป็นแบบว่าเป็นสวนในเมืองนะครับ <laughs> ไม่ได้กดเอ่อตัว auto focus ที่เป็นแบบ tracking นะครับ ไว้ตั้งแต่ทีแรก บรรยากาศสวยมากครับ อืม ปึ๊บปึ๊บ เออ สวยดี นี่ โอ้ ผมจะบอกว่าเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ที่ ตอนนี้ผมหลงรักแล้วแหละ หลงรักมากๆเลย <laughs> ผมก็ตก แล้วก็ไม่ได้ไป ไม่ได้เอ่อ ตัดผมสักที ตอนนี้คลิปก็อยู่ที่ประมาณประมาณแบบสิบนาทีละ <laughs> สิบนาทีละ ครับ อ่ะเดี๋ยวผมถ่าย ตัว สวนสาธารณะให้ดู นี่ครับ ก็เป็นสวนกลางเมือง ไม่ได้เปิดกันสั่น ก็จะมีเส้นทางให้เดินให้ สามารถวิ่งได้นะครับ สวยๆเลย เออ ดูดีนะ กลับบ้านกันดีกว่า วันนี้ก็ แค่นี้แล้วกันครับ อืม เลนส์กว้างๆ แต่ว่าไม่ distort มากนะครับ distort นิดเดียว ไม่เยอะ เข้ารถมามืดตึ๊ดตือ นี่ฟิล์มรถนี่ก็มืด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 มากๆนะ โอเค นี่ก็อยู่ในรถละ ก็โอเคนะครับ ก็ผม โอเคมากกับสิ่งที่แบบว่า ในตอนนี้ของที่ สามารถที่จะใช้งานได้ อ่ะ ไอตัวนี้มันน่าจะอยู่กับกระจกได้อย่างเดียว อยู่กับไอ้นี่ได้ไหม ไม่ได้ โอเค ยังไงฝากกดติดตามได้แล้วกันนะครับ ใครที่แบบผ่านเข้ามานะ ก็เป็นคลิปยาวๆที่แบบไม่ตัด ยังไงไปละ ขออนุญาตกด บาย